ครับผมป๋อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ตัวปรับเนื้อกระจกตัวนี้นะครับ กระจกตัวนี้ครับ มันซ้ายขวาอย่างนี้ไม่ได้ ขึ้นลงได้อย่างเดียว ผมก็เลยคิดว่าจะเอามาซ่อมดูก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องแกะ เนื้อกระจก เนี่ยครับ ตรงนี้จะมีน็อตทั้งหมดสี่ สามตัวนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ใช้บล็อกเบอร์ ห้าจุดห้า นะครับ ขันออก แล้วก็จะมีชุดสายไฟสองชุดนะครับ นี่นะครับ ใช้ปากแบนครับงัดขึ้นมาเลย นะครับ นี่ตัวที่มีปัญหา หลังจากนั้นก็เอาตัวใหม่ครับ มาใส่ นี่นะครับใส่แล้วก็ขันน็อตไปเลย หลังจากเอาเราเอาตัวปรับกระจกตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ใส่ปลั๊กให้ตรงนะครับถ้าปลั๊กไม่ตรงตามเดิมเนี่ยเวลาคุณปรับขึ้นมันจะลงเพราะมันสลับสายกันนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเดือยเห็นไหมครับเดือย นี้เป็นเดือยนะครับ ต้องให้มันลงล็อกนะครับ ถ้าไม่ลงล็อกจะไม่ตรงรูน็อตนะครับ หมุนกับมือก่อนนะครับให้พอตึงมือนะครับ ทั้งสามตัวเลย แนะนำเอาแม่เหล็กนะครับใส่ไว้ น็อตจะได้ไม่ร่วงเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับ หมุนพอตึงมือครับ แล้วแกะออก แล้วก็เอาบล็อก ซ้ำเลยครับ พอตึงมือนะครับ ถ้าขันมากเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวเกลียวค่อยจะแตกได้ โอเคครับนั่นแล้วครับคราวนี้เราก็ มาใส่กระจกครับ กดนะครับให้ดังแก๊ก อ่าเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ก็ไม่หลุดแล้วนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับเรื่องกระจกมองข้างนะครับ อ่าอาจจะปรับขึ้นลงได้ แต่ซ้ายขวาอย่างนี้ไม่ได้ ก็แสดงว่าตัวนี้ครับมันมีปัญหา ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็ลองเอาวิธีที่ผมทำเนี่ยไปลองใช้กันดูนะครับจะได้แก้ปัญหาไม่ต้องซื้อยกข้างๆของใหม่เบิกศูนย์ตัวนี้เกือบ แปดพัน เลยครับ ลองดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ